ไฟต์หยุดโลกตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน ชาตรีฟันธงไม่ครบยก ตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธง ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวคู่มวยหยุดโลกระหว่าง ตะวันฉาย พีเค แสนชัย ที่มีคิวป้องกันแชมป์โลกวัน มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท เจอกับนักชกรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์บอน สิงห์มาวินในศึกวันลุมพินี รามอินทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ยเอาไม่ไม่ไม่ ไฟต์หยุดโลกตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน ชาตรีฟันธงไม่ครบยก ตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธง ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวคู่มวยหยุดโลกระหว่าง ตะวันฉาย พีเค แสนชัยมี ที่มีคิวป้องกันแชมป์โลก วันมวยไทย โอ้ยยังไม่ไม่ ไฟต์หยุดโลกตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน ชาตรีฟันธงไม่ครบยก ตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธง ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว คู่มวยไทย โอ้ย มวยไทย ไฟต์หยุดโลก ตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน ชาตรีฟันธงไม่ครบยก ตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอน บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธง ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวคู่มวยหยุดโลกระหว่างตะวันฉาย พีเค แสนชัย ที่มีคิวป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท เจอกับ นักชกรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์บอน สิงห์มาวินในศึกวันลุมพินี รามอินทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางชาตรีได้เผยมุมมองส่วนตัวว่าคู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงตะวันฉาย ได้ความสดกับแข้งซ้ายที่หนักแรง ส่วนทางด้านซุปเปอร์บอนมีความเก๋า มีลูกก้านคอเป็นไม้เด็ด ใครพลาดมีสิทธิ์หล่นได้ สำหรับรายการดังกล่าวยังมีคู่ชิงแชมป์ที่น่าสนใจอีก โดยคู่รองเป็นการแก้มือหลางตาระหว่างโจเซฟ ลาซิลีพบกับพระจันทร์ฉาย พีเค แสนชัย ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวท และคู่ค่ำเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโลงต้ม เจอกับอนิสา แม็กเซน ชิงแชมป์โลก วันเฉพาะกาล คิกบ็อกซิ่งในรุ่นอะตอมเวท